สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้สิมาทำจะมา อยากกินข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง ใส่ ใส่ ซอส พริกศรีราชานะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ใส่กระเทียมหอมๆ เสร็จแล้ว ใส่ไข่เนาะ ไข่ค่ะ มักไข่หลายก็ใส่ไข่หลายไข่มัน พอไข่นั้นแล้วก็ใส่ ใส่กุ้งลงไปเนาะ กุ้งกุ้งกุ้ง ผัดกุ้งกับไข่ใส่กัน หอมเลยค่ะ หอมหอม กุ้ง พอกุ้งสุกนะคะ ให้กุ้งสุกสักหน่อยเนาะ กุ้งสุกแล้วก็ หอมหอม ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวลงไปเลยค่ะ หอมหอมหอม ใส่ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาล ใส่พริกไทย ใส่พริกไทย เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ ซีอิ๊วดำสักหน่อย แล้วก็ใส่ ซอส พริกศรีราชา ใส่ซอสพริกศรีราชามันสิแซ่บเลยเดี๋ยวนี้ ใส่ซอสพริกศรีราชา ใส่พริกไทยเล็กน้อยเนาะค่ะ พริกไทยเสร็จแล้ว ใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสักหน่อย หอมจังเลย อันนี้ลองทำดูนะคะใส่ซอส ศรีราชา อันนี้จะใส่คะน้า ใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ ใส่คะน้าสุดท้าย หอมหอมหอม น่าแซ่บน่าแซ่บเลยค่ะ พอใส่คะน้าแล้วก็แบบ สูตรนี้ไม่ได้ใส่หอม หอมหัวใหญ่ เสร็จแล้วเราก็จะชิมนะคะ อืม อืมอร่อย แซ่บ เผ็ดเลยค่ะ ถ้า ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ลองทำดูนะคะใส่ซอสพริกศรีราชานี่ อืม แซ่บเลยจ้ะแตกต่างไปอีก สุดท้ายเราก็จะใส่ ต้นหอม ต้นหอมโรยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่ใส่ต้นหอม โรย ข้างหน้า จะแซ่บบ่จ้ะ อืมหอมจังเลยนะคะหอมหอม เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จแล้วจัดจานเสิร์ฟเลยค่ะ ข้าวผัด ซอสพริกศรีราชาค่ะ เผ็ด เด็กๆก็คงไม่ได้ค่ะอันนี้เพราะว่ามันเผ็ดนิดนึง เราก็จะไป พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะข้าวผัดกุ้ง ซอสพริกศรีราชากับซอสพริกนะซอสพริกอะไรก็ได้ค่ะ กับกินกับแตงแล้วก็มีมะนาวบีบ อร่อยด้วยกันนะคะแซ่บๆค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ ข้าวผัดกุ้ง ซอสพริกนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย